คือยังไงไม่ว่าจะเป็นทางตันหรือทางตันแค่ไหนหรือมันไกลแค่ไหนอย่างน้อยเราก็ต้องมีความหวังนี้เอาไว้
ความหวังตั้งแต่ต้นหรือกลางหรือท้ายก็ไม่ top 1ก็ top 2อะไรอย่างเงี้ย
ภาพตอนตัวเองชนะแล้วมั้งครับส่งผลต่อตัวเรายังไงบ้าง
top 2อะไรเงี้ยแบบมากกว่าพอถัดมาก็แบบพอจบจากนั้นก็แบบมองแชมป์มาตลอดเลย
ก็น่าจะเป็นแชมป์ทุกทัวร์หลังจากที่แข่งหนักอย่างนี้ครับสักวันหนึ่งจะได้เป็นแชมป์โลกครับ
เอาแล้วไม่สนว่าจะได้ความเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้สนว่าเขากำลังจะได้แต้มต่อไปครับและก็ได้แต้มเต็มด้วยครับ VGM มีชัยเหนือ Bacon Time
ภาพมาฮะ VGM
หมูหวานพยายามจะเคลียร์แต่ไม่มีคุณได้บิดพยายามจะเคลียร์แล้วแต่ว่า damage มันไม่ไหวต้านทานไม่ได้จริงๆครับเกมแรกตกเป็นของไบเกอร์โทเปีย esport
โปรครับน่าจะได้1แต้มนี้ไปอย่างแน่นอนครับ
และจบไปแน่นอนครับตอนนี้ขึ้น 2-0 ครับไบเกอร์โทเปีย esport ครับโอ้และเป็น Bacon Time ครับที่อยู่ในการ บีบคั้นเลยครับ
2-0 แล้วนะ
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้โอเคไหมครับ
ดีครับเป็นวันที่สดใส
สดใสมากเลย
ใช่ครับ
ของเราครับ
ครับ
เป็นวันของเราใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้เป็นวันของเราครับ
ความรู้สึกก่อนที่จะเริ่มรายการ AIC ใช่ไหมเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วครับผมกับรายการนี้
ว่าเราต้องเจอกับทีมชาติจากไต้หวันกับเวียดนามนี่ก็พยายามดูแผนของเขาครับ
เตรียมตัวไว้เยอะแล้วก็มากกว่ารายการก่อนๆครับผม คาดหวังไว้เยอะมากกับรายการนี้ผมอยากได้แชมป์กับรายการนี้สักครั้งในชีวิต
เฮ้ยอย่างเงี้ยเฮ้ย
อยากแข่งมากอะไรเงี้ย
ใส่สุดทุกเกมที่เราลงไปเล่น
เป็นแชมป์โลกนะครับอยากได้แชมป์โลกสักครั้งเหมือนเดิมเพราะว่าตัวเองยังไม่เคยได้เลย
รอจังหวะจับมับก็ให้แล้วป้าเป็นมาร์กี้เก็บคิวสี่จะยิงสวนแล้วหมูหวานครับจะเอาแรกแต่ตัวเองมีแข็งครับแต่คุคูมาเอาแล้วตะไลวืดเอาโดนลงโทษอีกครับลูกคู่หมูหวานยังยิงฟรีอยู่ด้านหลังสังเกตที่หมูหวานก็ยิงฟรีครับแล้วรูดบอดครับรูดบอดเอาละครับรูดบอดเจ็บ4ครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วครับ Bacon Time 8ทีมสุดท้ายเข้ามาแล้ว
สุดยอดครับ
จำไว้ก่อนจะสู้นะพี่
ก็ตอนที่ผ่านแฟตมาได้แล้วใช่ไหมครับจริงๆวันนั้นก็มีวันหยุดประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งวันหยุดนั้นเรา ซ้อมเยอะมากแล้วก็เรา ดู replay ซ้อมทำทุกอย่าง เพื่อที่จะเตรียมตัวเจอทารอนในสัปดาห์หน้าซึ่งก่อนที่จะเริ่มแข่งสมมติว่าแข่งวันอาทิตย์ใช่ไหมครับเราซ้อมวันเสาร์วันสุดท้ายซึ่งวันนั้นเราซ้อมจริงจังมาก
บอกตัวเองว่าเราต้อง ทำให้ดีที่สุดในแมตช์นี้ครับเพื่อ ได้ไปต่อจะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลังเลยครับ
ไอ้มอท่านมันไล่พี่โซ่สุดเลยระวังโดนคีซี่ฟิกลงมา รอแล้วกลาง คีซี่ฟิกแล้วไอ้ยกสองแล้วยกสองแล้ว
ก็วันนั้นก็ที่ซ้อมกันแพ้ ยับมากคือ 5-1 6-1 เลยในห้องเล็กๆแคบๆสี่เหลี่ยมห้องหนึ่งคือมีนักแข่งกัน5คน ตอนซ้อมแพ้คือนั่งเงียบแล้วก็ นั่งหงอย
ตอนนี้ก็นั่งดูน้องซ้อมอยู่ครับ ด้วย ความตื่นเต้นเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะแข่งแล้ว <laughs> การซ้อมก็ดีครับก็มีมันก็มีข้อผิดพลาดที่เราเจอได้เร็วอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เรา คิดว่าจะเอาไปใช้ในการแข่งเนี่ยครับ
ผมคิดว่าทุกคนอ่ะมีในหัว คิดทบทวนหรือว่าคิดเยอะกับเกี่ยวกับพรุ่งนี้แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เราเจอทารอนเราจะสู้ได้ปะวะ
ไม่รู้ผมคิดแต่เรื่องเกรียนแล้วตอนนั้นแบบไอ้นี่หาคำพูดเกรียนดึงทุกคนกลับมาอะไรอย่างนี้
ในณวันนั้นนะตอนที่แพ้ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ มีพี่หนุ่ม พี่บอสพี่ปอนแล้วก็ทุกคนมาในห้องนั้นเลยมาทุกคนมา พูดให้กำลังใจปลุกใจ ซึ่งวันนั้นก็คือจริงๆแล้วผมเองอ่ะค่อนข้างประทับใจกับนักแข่งทุกคนเพราะว่าเราพูดเปิดใจกันเราพูดปลุกใจกัน เพื่อที่จะเราอ่ะสามารถผ่านในวันพรุ่งนี้ได้ เพราะว่าในใจลึกๆแล้ววันนั้นอ่ะ ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะคิดอยู่แล้วว่า มันยากมาก ที่เราอ่ะจะผ่านทีมทารอนไปได้ในวันนั้น
มันก็จะเป็นอาการแบบคล้ายๆกันครับส่วนมากผมเห็นแบบนั่ง นั่งหงอยหรือเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่พูดไม่จาอะไรเงี้ยผมดูสีหน้าผมก็ พอดูออกการที่เราดาวน์ลงไปเนี่ยมันทำให้ส่งผลต่อการเล่นมากกว่า 70-80% เลย
<laughs>
ฟอร์ม AIC ที่ผ่านมาในผลการซ้อมอะไรเงี้ยเราทำได้ค่อนข้างแบบที่จะไม่ดีเลยครับแบบซ้อมแพ้บ่อยมากแล้วก็แบบมีเสมอค่อนข้างแบบที่จะไม่ชนะใครเลย และแข่งออกมาก็แบบมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยแต่ก็เราก็พยายามทำให้มันแบบดีแบบเต็มร้อยเสมอครับ
มีความหวังเล็กๆน้อยๆในการเอาชนะวันนั้นก็เหมือนกับว่าเหมือนเรา มันเหมือนอยู่ในซอยปลายซอยแล้วที่มันตันแล้วซึ่งเราไม่มีทางไปต่อได้แล้วแต่ว่า เราก็ยังมีความหวังเล็กๆน้อยๆที่เราอ่ะ จะปีนกำแพงในซอยตันนั้นอ่ะข้ามไปได้
เท่าไหร่เลย
ครับผม
ไม่เท่าไหร่เลยนะครับผมมันได้เดินไปฝากธนาคารแล้วตังค์หล่น2 ล้านนะครับ
ครับแต่ว่าเข้าไปจบบ้านทันทีครับไม่ดีรอช้าขึ้นครั้งเดียวสวนกลับได้เลยเกมสี่ชาลอน
ต่อเน้นป้อมอย่างเดียวเข้ามาใส่ต่อมูวันต้องเก็บไปแล้วเน้นที่ป้อมกันตัวนี้ก็ไปครับเกมที่2ของ KFC Talon
ตอนนี้นะ Bacon Time โอ้แล้วดู NTC พยายามจะเคลียร์แล้วครับกดแข็งครับพยายามจะเอาตัวรอดแต่ว่าโดนสับครับโอ้แล้วไม่เหลือใครกันครับแน่แท้ครับตีใครแตกจนได้ครับ Bacon Time เอาแล้วมาแล้ว
ด้านหน้ายังมีเคลียร์อยู่อยากจะเคลียร์แต่เคลียร์ไม่ทันครับผมแล้วตรงนี้ไปต่อกันครับตรงนี้2-2ครับ Bacon Time ตีเสมอ
โอ้ไม่มีอะไรกันไม่มีใครอยู่ครับนั่นแน่นอนครับเกม3ขึ้นแท่นโดยทีม Bacon Time ขออีกหนึ่งเกมเขาจะไปสู่ semi-final โอ้นี่ก็มาถึงจุดใกล้ๆปลายทางกันแล้วโดยเฉพาะ Bacon Time ขอเกมนี้เกมเดียวจะเข้าสู่ semi-final นะครับและเป็นทีมไทยทีมสุดท้าย ที่ยังอยู่ใน4ทีม
ก็มีโอ้ยเลือดจะหมดแล้วต้องแข็งแล้วตั้งแต่ซีเดียวลงมาด้านหน้าปิดไม่ลงหัววีลงไปนอนด้านในกับ NTC พยายามจะยื้อชีวิตไว้แต่นั่นคือ4ตัว5ตัวเต็มไปหมดแล้วเอเลสเกิดมาแต่ NTC ตายไปแล้วเรียบร้อยครับผมสวนเข้ามาในจังหวะนี้แล้วไอ้บัตบอลจะตายยังมีหลอดมานะแล้วเน้นที่มาแล้วเรียบร้อยครับ Bacon Time เข้าสู่รอบต่อไปใน lower bracket
กับ semi-final นะครับและนี่คือทีมที่ reverse sweep กลับมา
สุดยอด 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 สุดยอดสุดยอด
เหมือนเราโดนนำไปก่อน 2-0 แล้วแบบฟอร์มตอนนั้นเราแบบไม่ค่อยดีมากแต่แบบพวกเราก็ยัง cheer up กันแบบคอยให้กำลังใจกันแบบ ทำให้มันดีแบบทำหน้าดาวทั้งในเกมอะไรเงี้ยแบบทำให้มันดีก็ตีกลับมา 2-2 แล้วก็นำเป็น 4-2 จบเกมครับผม รู้สึกว่าดีมาก
ไม่ใช่แค่ใจชื้นอย่างเดียวไม่ใช่แค่มีความมั่นใจเพิ่มอย่างเดียวคือทุกคน เหมือนรู้สึกเลยเหมือนมีพลังเลยว่าเฮ้ยรายการนี้เรา สามารถได้แชมป์ได้ เราทารอนเราผ่านมาแล้ว วีเกมมิ่งรอบกี่คะแนนเราก็ผ่านมาได้แล้วแมสแฟตทุกทีมเราผ่านมาได้แล้วเราผ่านมาได้ ผมเชื่อว่าทุกคนอะตอนนั้นอะ มองไปถึงแชมป์ มองไปถึงรอบชิงแน่นอนครับผม
ไปเลยไปเลย ตอนนี้พวกมึงเล่นกันดีมาก ไปเอาชนะไม้ได้สู้ๆไว้ทุกคน
ก่อนที่จะไปเจอโบในรอบ4ทีมสุดท้ายจริงๆในฐานะเรานักแข่ง5คนเราเตรียมตัว เยอะมากเพราะว่าเรามีความมั่นใจแล้วมีกำลังใจ เราก็เลยใส่เต็มหนักกับนัดนี้ครับผม
ก็พยายามเน้นจุดเดิมแล้วก็ พยายามให้ต้นเกมแบบประคองได้อะไรอย่างเงี้ยเราสู้เขาได้แน่นอนถ้าเราแบบไม่ไหลต้นเกมเลยครับ
เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเกมล่าสุดที่เราเล่นไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดว่าเราจะแพ้หรือว่าเราสู้ไม่ได้ รู้แค่ว่า วันนี้เราจะเล่นให้สนุกและเล่นให้เต็มที่ และจะไม่เสียดายทีหลังในวันที่เราแพ้
ใครกลับมาทันแน่นอนครับ8วินาทีเดินกดเดินอยู่ว่าเดิน ยิงเข้าไปเกมแรกโอ้ยมีเกิดอาร์ตกดตีบ้านแตกเอาดิผมไม่มีฮีโร่แต่มีก็อตมาเลเยอร์
ก็มาดิครับน้องๆใส่เข้าไปปิก้ามาโยนเข้ามาเรียบร้อยครับโดนเก็บไปและแต้มที่2เป็นของ Bacon Time
เอาพักมือ
เราไม่กลัวเรากล้าเล่นมากขึ้นครับ
สู้ไว้เอาต่อ
ก็แบบนั่งยิ้มกันได้แบบมีความสุขกันอะไรอย่างนี้ไม่เครียด
คิดว่าเราอ่ะผ่านไปได้แน่นอนซึ่งจริงๆแล้วเราอ่ะก็ทำมาดีด้วยซ้ำคือเรานำมาก่อน 3-1 แต่ว่าหลังจากนั้นจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยตรงกลาง
ในจอครับโอ้โหและบาร์กี้โดนเก็บไปก่อนครับหนึ่งใน fighter ของเราแล้วคิมเตโดนยิงฟรีๆและสเปซมาจากซีรุยครับเต่าเอ็กโดน damage หนักๆครับและข้างหลังคือหมูหวานและหมูหวานไม่มีคนอยู่ข้างหน้าครับและ stun ไปโดนหมูหวาน double kill จากทีลินเพราะตอนนี้ทางฝั่งของไบเกอร์โทเปีย esport ครับกลับมา2เกมครับ แน่ๆฮะไปต่อกันเกมที่6ครับซีรีส์นี้
กลัวกลัวพลาดแบบกลัวเล่นพลาดแล้วโดนด่าอะไรเงี้ยครับ
ก็พอได้อยู่ก็พอสูสีอยู่แต่ก็ไปพลาดเกมหลังๆ
แน่ๆครับดูจากจังหวะนี้นะครับมาริอุสเข้าไปนะครับยัดเข้ามาต่อตรงนี้แต่ไม่ไหว damage มันแรงเกินไปเลยจะมากี้เขากำลังไปสู่เกมที่ 7 กับการ reset เกมนี้ออกไป
โอ้โหนะดูครับยังมีคลิปเหลืออีกหนึ่ง wave มาร์กี้ครับ ก็ไม่ได้เถียงครับเรียบร้อยครับไปสู่เกม 7 ของจริงทุกอย่าง reset เหมือนเริ่มเกม 1 และเขาได้มารวดแบบนี้เร็วกว่าป้อมแต่ตอนนี้เหลือคิมเตกับมาร์กี้และมาร์กี้กำลังจะตายและสุดท้ายไม่มีใครเหลือในการกันบ้านและเป็น Bacon Time ที่ต้องจากไป
ทำเต็มที่แล้วครับสำหรับทางตัวของ
ครับผม
Bacon Time ครับแต่ไบเกอร์โทเปียทำได้ยอดเยี่ยมกว่าครับ
แต่เครียดด้วยว่าตัวเองรับตัวไม่ดีอย่างนี้เราทำดีที่สุดแล้วเก็บไว้ทิ้ง ชนะมาห้าแล้ว ดีที่สุดแล้วน้องเราเก็บประสบการณ์วันครั้งนี้แล้วก็ไปรายการหน้าได้น้อง
ผมรู้สึกแบบหลายๆคนไม่ค่อยกล้าเล่นไม่มีช็อต fight กับเขาเลยไม่มีช็อตสวนเลย ตั้งแต่เกมที่นำ3-1ครับ
เอ้ยทำไมเราเล่นเปลี่ยนไปเราเล่นกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วแบบไม่กล้าเล่นไม่กล้าใส่ ซึ่งไอ้สี่เกมที่เราเล่นมาเราชนะมา3-1เรานำมาก่อนเนี่ยเราเล่นเหมือนแต่ก่อนตอนเจอทารอนเรากล้าได้กล้าเสียแต่พอมาเกมตัดสินเกมสุดท้ายเนี่ย เรากลับกันเราไม่กล้าเล่นเราไม่กล้าใส่เราทำทุกอย่างไม่เหมือนเดิมผมว่าการตัดสินใจหรือว่าการวิเคราะห์ในการเล่นของเราหรือว่าการหลายๆอย่างเนี่ยครับในเกมผมคิดว่าเราตัดสินใจพลาดหลายๆอย่างพลาด เหมือนเรา แบบประมาทหรือว่าเราเสียความมั่นใจไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมคืออยู่ๆมันก็เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รู้สึกเสียใจอยู่ครับก็ตอนแรกตั้งเป้าหมายไว้ว่าคิดว่าไม่แชมป์ก็รองแชมป์อะไรอย่างเงี้ยไม่แบบเข้าชิงต้องขอเข้าชิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พลาด ไปแพ้โบรอบ4ทีมก่อนก็ รู้สึกเสียใจครับ
ค่อนข้างไม่พอใจครับผมเพราะว่าผมคิดว่าฟอร์มทีมเราเนี่ยสามารถเล่นได้ดีกว่านี้เล่นแบบเป็นตัวเองมากกว่านี้ครับแต่ก็ยังแบบมีช็อตที่ไม่กล้าเล่นแล้วก็ทำส่วนผิดพลาดของเรื่องแบบหน้า draft อะไรอย่างนี้ด้วยครับผมทำให้แบบไปไม่ถึงรอบชิงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็
ก็เสียใจนิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เล่นเต็มที่แล้วครับก็มาได้เท่านี้ก็ฝาก แฟนๆเชียร์ต่อด้วยครับผม
รอเชียร์ต่อในลีกด้วยครับผม จะมาใหม่ ในปีนี้แหละ จะมีปีนี้ไม่ทัวร์ครับเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบ
เต็มที่แล้วครับเต็มที่เต็มก็ฝากเชียร์ต่อด้วยรายการหน้าขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยเชียร์ครับ
ฝากติดตามเราใน Pro League Winter นี้ด้วยนะครับว่าทำให้เต็มที่
3 2 1 เบคอน
ผมมองภาพรวมของ Bacon Time นะครับเป็นทีมเนี่ยนะครับผมเป็นทีมที่ผมคิดว่าไปได้ไกล มากกว่านี้เยอะครับผมมากกว่านี้หลายเท่า
คงจะมีแผนใหม่ที่ ทุกคนคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูว่าความกล้าจะ เปลี่ยนเป็นชัยชนะหรือเปล่า ผมก็เชื่อว่าความกล้าของผมก็จะพาทีมไปถึงชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ จะพาให้พวกเราได้รับชัยชนะอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เรียนรู้ในแต่ละเกมครับแล้วก็กระตือรือร้นที่จะแก้ไขแล้วก็ก้าวไปสู่ชัยชนะครับ
ไม่ต้องหวังนะพี่ตั้งเป้าหมายเอาเลยแชมป์โปรลีก
เราจะพากันไปสู่ชัยชนะด้วยกันอีกครั้งครับผม